สุดท้ายแล้วหลังจากพบกับผู้ว่ารองผู้ว่าราชการนะคะ กลายเป็นว่าวันถัดมาเนี่ยผู้ใหญ่บ้านนะคะ ก็นำคนนะคะ บุกรุกเข้ามาในที่เราโดยกล่าวอ้างว่าจะจัดงานลอยกระทง ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยพื้นที่ตรงนั้นเป็นที่ส่วนบุคคลนะคะ จริง ๆ ท่านต้องตรวจสอบก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำการอะไรแล้วก็ต้องขออนุญาตให้ถูกต้องด้วย
คนคนที่ข่มขู่คุกคามเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาถาม
ครับ
เป็นผู้ใหญ่บ้าน
และพี่น้องค่ะ
และพี่น้องเฉพาะครอบครัวของผู้ใหญ่บ้านเลยใช่
พี่น้องผู้ใหญ่บ้านเลย
ใช่ค่ะตระกูลเดียวกันร่วมบิดามารดาค่ะ
ไหม เคยมีปัญหาอะไรก่อนปีหกสามไหม
ไม่เคยมีปัญหาค่ะ
ไม่เคยมีครับไม่เคยรู้จักกัน
คืออย่างนี้ค่ะ ผู้ใหญ่บ้านคนนี้ได้รับตำแหน่งนะคะปลายปีหกหนึ่งเราอยู่กันมาสงบสุขนะคะ บนที่ดินแปลงนี้นะคะ เราทำเอ่อเขาเรียกว่าสิทธิการครอบครองเราอยู่ตรงนี้มานานมากนะคะ ประมาณเจ็ดสิบกว่าปีค่ะ เราอยู่อย่างสงบสุขมาตลอดจนผู้ใหญ่บ้าน
ตกทอดมาใช่ไหม
คะ
ที่ดินเนี่ยตกทอดมา
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ แล้วโฉนดเราเขียนชัดเจนทุกอย่างว่าจดคลองน้ำไม่มีที่สาธารณะใดๆ เรามีเอกสารสิทธิ์ถูกต้องทุกอย่าง
โฉนดกี่ผืนที่ดินผืนเนี้ย ที่ที่ตก
หนึ่งแปลงค่ะหนึ่งแปลงใหญ่ใช่ค่ะ
หนึ่งแปลง
แล้วผู้ใหญ่บ้านคนนี้ค่ะ มาเป็นผู้ใหญ่บ้านตอนปลายปีหกหนึ่งเรื่องเกิดปลายปีหกสามโดยผู้กระทำความผิดเนี่ยก็คือพี่น้องของผู้ใหญ่บ้านและเวลาเราแจ้งความแจ้งตำรวจเนี่ยผู้ใหญ่บ้านจะคอยมาเกลี่ยเอ่อเขาเรียกไก่เกลี่ยเคลียร์
ไกล่เกลี่ยช่วยเหลือ
ช่วยเหลือแล้วก็ให้ข้อมูลบิดเบือนแก่ตำรวจค่ะ
มันมันเป็นปัญหา เรื่องที่ดินตรงที่เขามามาจัดงานอะไรที่บอกว่าเป็นสาธารณะไหม
อ๋อ
ไม่ค่ะ คือเขาอะบุกรุกเข้ามาในที่ดินของเรานะคะ เรา
บุกเข้ามาที่ดินของเรานี่รู้รอบขอบชิดหมดใช่ไหม
ตอนแรกอะค่ะ ไม่มีใครผ่านทางนี้ เพราะว่าที่ดินด้านหลังเป็นที่ดินตาบอดค่ะ ไม่มีใครใช้ทาง ไม่มีใครใช้อะไรเลย มีแต่ครอบครัวของดิฉันแค่ครอบครัวเดียวค่ะ
อ่าไม่เป็นไรพี่น้อง
แล้ว ใช่แล้วแล้วเราเนี่ยก็ได้มีการทำติดป้ายนะคะ
ที่ดินตาบอดอันเนี้ยเป็นเป็นที่ดินของของเราไหม
ที่ดินตาบอดไม่ค่ะ
เป็นเป็นของคนอื่นหรือสาธารณะ
เป็นของคนอื่นแต่ตอนนี้ทำการเช่าอยู่ค่ะ
อ๋อ
เช่าอยู่แล้วก็เสียค่าผ่านทาง
ใครเช่าใครเช่าที่ดินตาบอดนะ
เออเป็นบุคคลหนึ่งบุคคลหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดภูเก็ตใช่ค่ะ
ใครเป็นผู้เช่า คนอื่นคนอื่นเช่า
เป็นคนอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับ
ทีนี้ที่ดินตาบอดแล้วคนอื่นเขาจะเข้าไปได้ยังไงปกติเนี่ยเขาเส้นทางเส้นทางเดินสัญจรใช้ผ่านที่ของเราไหม
ใช่ ไม่ค่ะ ปกติเขามีทางออกของเขาบ้านของเขามีหน้าบ้านของเขามีถนนที่เป็นชื่อทรายเอ่อชื่อยายของเขาด้วยค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เขาก็เห็นว่าเนี่ยค่ะ ทางของเราเนี่ยเขาก็มาแอบอ้างการใช้ พอเราแจ้งความบุกรุกไป คราวนี้เนี่ยผู้ใหญ่บ้านก็ทำการช่วยเหลือพี่น้องนะคะ โดยไม่มีการตรวจสอบหรือห้ามปรามพฤติกรรมของพี่น้องตัวเองเลยนะคะ โดยการจัดทำเอกสารเท็จ แล้วก็ให้การเท็จ แล้วก็มีการสร้างความเสียหายอะค่ะ ในเกี่ยวกับครอบครัวของเรานะคะ ในชุมชนทำให้เขาเกลียดชังโดยการ
ถามนิดนึงตรงที่ดินตาบอดเนี่ยที่คนอื่นเขาเช่าไปเนี่ยเขาใช้ประกอบกิจการอะไร
ค่ะ เดิมนะคะ เป็นที่รกร้างว่างเปล่าไม่มีใครเข้าไปนะคะเขาไม่เคยดำเนินการใดๆ แต่ตอนนี้เขามีการมาคุยกับเรา ในการทำธุรกิจค่ะที่จะสร้างบ้านวิลล่าด้านใน
อ๋อชักชวนเราแต่เราไม่เอาชักชวนเราใช่ไหม
แล้วก็เลยทำ ไม่ชวนค่ะเขาเขาแค่มาอ่าเขาแค่มาเช่าให้เป็นเรื่องเป็นราวใช่ค่ะ
จะขอผ่าน จะขอ จะขอผ่านทางเราเพื่อที่จะเข้าหมู่บ้านที่เขาจะสร้าง
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะเดิมอ่ะมันเป็น
โดยการจะเช่าพื้นที่เรา
ใช่เช่าเรียบร้อยเช่าแล้วค่ะเช่าแล้วมีเอกสารสัญญาถูกเรียบร้อยแล้วค่ะ
เช่าแล้ว แล้วเราให้เขาเช่าหรือเปล่า
ให้ค่ะเรียบร้อยค่ะมีเอกสารเช่าเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วตอนนี้ยังไงครับ
มีการชำระเงินแล้ว
ตอนนี้ยังไง
ก็เราที่เรามาร้องวันนี้ค่ะเราต้องการที่จะ เอ่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับครอบครัวเราค่ะ นะคะเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านคนนี้เนี่ยมีความประพฤติผิดทางวินัยร้ายแรงมากไม่ว่าจะการทำเอกสารปลอมต่างๆนะคะ
ที่บ้านเราพักกันกี่คนครับที่เกิดปัญหาตรงนี้
ตอนนี้ก็มีพักกันอยู่สามสี่คนค่ะเป็นครอบครัวค่ะ
ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้เราเป็นตัวแทนของครอบครัวมาร้อง
ใช่วันนี้เราเป็นตัวแทนของครอบครัวค่ะเพื่อที่จะมาต่อสู้ความเป็นธรรมเพราะว่าเราได้รับความเสียหายกับเรื่องนี้เยอะมากนะคะแล้วทุกวันนี้ตอนนี้ค่ะ พี่น้องก็ยังกระทำพี่น้องของผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ตัวผู้ใหญ่บ้านนะคะก็ยังกระทำความผิดอยู่เราร้องไปหลายหน่วยงานมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะสายตรงของเขานะคะศูนย์ดำรงธรรมในอำเภอผู้ว่าราชการจังหวัดบางส่วนก็ตอบหนังสือกลับมาแต่ไม่ได้ตรงประเด็นบางส่วนเนี่ยก็จะเป็นไม่ตอบเลือกที่จะเงียบเพิกเฉยซึ่งไม่มีหน่วยงานไหนเลยนะคะในจังหวัดที่จะตรวจสอบพฤติกรรมของผู้ใหญ่บ้านคนนี้ซึ่งเราก็ไม่ทราบว่าติดอะไรเพราะว่าเอกสารทั้งหมดอะเราแนบรูปถ่าย
เอกสารเอกสารที่ร้องร้องเรียนร้องทุกข์ก็ปรากฏว่าหลุดออกมาด้วย
รูปถ่าย ใช่ค่ะ
ฝ่ายตรงข้ามใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วมีการเซ็นกำกับด้วยค่ะพี่
แล้ววันนี้มาร้องส่วนกลางอย่างเงี้ยพอเรากลับไปแล้วไม่เกรงว่าจะโดนข่มขู่คุกคาม
ก็กลัวกลัวค่ะเพราะว่าไม่มีความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินเลยค่ะพี่แค่ประตูบ้านขยับอะค่ะก็มีเหตุการณ์เนี้ยค่ะเนี่ยค่ะ ซึ่งในประเทศไทยไม่น่าจะเกิดอย่างนี้ค่ะ แล้วมีกล้องวงจรปิดจับภาพได้หมดเลยนะคะ
ภาพนี้เราเอาไปให้ตำรวจตำรวจก็ไม่ดำเนินคดี
เพิกเฉยใช่ค่ะถ้า
หรือเรียกเรียกเขาไปคุยอะไรไหมไม่ไม่ไม่รับ
ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลย
ดำเนินการอะไรใช่ไหม
ค่ะถ้าหน่วยงานทำงานอย่างตรงไปตรงมานะคะ